รีบรับโทรศัพท์เร็วเข้าเผื่อมีสายสำคัญเข้ามานะ นี่ ตื่นได้แล้ว ตื่นเถอะนะนี่มันเช้าแล้วนะยังไม่ตื่นอีกเหรอ นี่ฉันมีอะไรจะบอกด้วยละ ฝันดีนะ นี่ พวกนายยังไม่หิวอีกเหรอ ฉันหิวแล้วอะ ไปกินข้าวกันเถอะ นี่ ดูแลสุขภาพด้วยนะ อย่านอนดึกมากเกินไป กินอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็ออกกำลังกายบ้างนะ ฉันจะไม่คุยด้วยแล้วนิสัยไม่ดีฉันโกรธแล้วจริงๆนะ นี่มาเล่นเพียไคด้วยกันเถอะสนุกมากๆเลยนะฉันน่ะชอบมากๆเลย ฮ่าฮ่าฉันชนะแล้วฉันบอกแล้วว่าฉันเก่งเป็นติ่งพี่รีวิวแมนซะอย่างจะไม่เก่งได้ยังไงเล่า นี่ ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะไว้คราวหน้าฉันจะมาแก้มือ สวัสดีปีใหม่นะขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนถ้าเจอสิ่งที่ไม่ดีก็ให้เขี่ยมันออกไป แล้วเรามาเล่นไพ่เขี่ยเพียไคกันเถอะ
ไพ่เขี่ยยุคใหม่ สนุกเร้าใจยิ่งกว่าเดิม เพียไค ซื้อไปเขี่ยต่อสู้กับเพื่อนๆได้แล้ววันนี้กับเพียไค Starter Set 01 เพียงชุดละ 299 บาท สั่งซื้อเลยที่แฟนเพจเพียไค และพบกับชุดใหม่ล่าสุด Booster Pack ชุดที่ 1 ซองสุ่มที่มาพร้อมตัวละครใหม่อีกเพียบ เพียงซองละ 39 บาทเท่านั้น